เคล็ดลับการสร้างพลังความขลังให้ตัวเองอีกอย่างหนึ่งในการเสี่ยงโชคก็คืออย่าซื้อทุกงวดอย่าตามทุกงวดให้เราทำตามความรู้สึกคือเราปฏิบัติธรรมและเรามีจิตที่ละเอียดขึ้นเราก็จะรู้สึกว่า ถ้าเดือนนี้เรารู้สึกว่าเรามีพลังเราก็ค่อยซื้อติดๆไว้บ้างแล้วก็ไม่ต้องซื้อเยอะเราจะต้องมีระเบียบวินัยกับตนเองถ้าเกิดรู้สึกว่าหมดพลังก็ไม่ไม่ควรซื้อไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นตรงนี้เราจะต้องปฏิบัติให้จิต มีภาวะที่พิเศษมีภาวะที่รู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าช่วงนี้เรารู้สึกดีเรารู้สึกมีพลังเรารู้สึกมีความเฮงหรือการค้าการขายของเรารู้สึกว่าดีเราก็ลองซื้อติดๆไว้บ้างแบบนี้เป็นเคล็ดลับของพี่มิ้นเลยพี่มิ้นจะไม่ซื้อทุกงวดเพราะมันรู้สึกว่ามันเป็นการที่ทำให้จิตเสพติดหรือเคยตัว กับสิ่งสิ่งนี้ไปเราจะต้องมีระเบียบวินัยและเราก็จะต้องรู้จักจิตตัวเองรู้จักกระแสที่เข้ามาในจิตตนเองว่าเป็นกระแสดีหรือกระแสไม่ดีและกระแสนั้นจะเป็นไปเพื่ออำนวยให้เกิดโชคลาภในด้านเสี่ยงโชคกับเราหรือไม่ตรงนี้ไม่เป็นไม่มีใครรู้และเราก็ต้องลองเสี่ยงดูว่าสิ่งที่เรารู้สึกนั้นมันเป็นจริงหรือไม่แบบนี้เป็นต้น เราจะได้ไม่ไม่เป็นการเสพติดการพนันและมันเป็นการเพิ่มความขลังให้กับตนเองด้วยยิ่งไม่เสพติดยิ่งไม่อยากได้ยิ่งไม่ติดตามมากเกินไปนั่นแหละจิตมันจะมีพลังมีอุเบกขาในตัวและสิ่งดีๆมันจะบังเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ